มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊ง แพทองธารเคลื่อนไหวแล้ว หลังจับมือภูมิใจไทย ตั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายคนจับตาการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย หลังจากที่แถลงฉีก เอ็ม โอ ยู แปด พรรคร่วม และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเองล่าสุดทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทย แจ้งกำหนดการต่อสื่อมวลชนระบุว่า วันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลโดยสองพรรคร่วม เพื่อไทยและภูมิใจไทย ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย โพสต์สตอรี่ ไอ จีซึ่งในภาพเธอเองได้เช็คอินที่พรรคเพื่อไทย และดื่มเครื่องดื่มโปรดก็คือมิ้นท์ช็อก ทั้งนี้นอกจากหลายคนจะจับตามองการเมืองแถลงข่าวการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้แล้วนะคะ ยังจับตาการสัมภาษณ์กรณีที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเลื่อนกลับประเทศไทยอีกด้วยค่ะ อุ๊งอิ๊ง แพทองธารเคลื่อนไหวแล้วหลังจับมือภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ